ตาสว่างเพราะแสงไฟใจสว่างเพราะแสงธรรม ครับวันนี้นะครับเป็นการบันทึก ธรรมะหรือว่าเป็นการบันทึกคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนะครับเป็นการที่ลูกศิษย์ลูกหาได้บันทึก ธรรมะท่านไว้นะครับ ในวันนี้ได้หัวข้อธรรมะในหัวข้อเรื่องดวงจิต พัฒนาได้จริงไหมนะครับนี่บนบรรยายตามพระตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนิมนต์ครับผม
กะ ก่อนอื่นเจอกันก็รับบุญนะให้รับบุญรับบุญกัน รับบุญเพื่อที่จะไปต่อยอดพระพุทธศาสนากันได้ให้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเทอญ
สาธุ
จิตพัฒนาได้จริงไหม อืม จริงๆแล้ว จิต กับกายนี้แยกกันได้โดยปริยายเนาะถ้าเราปฏิบัติได้ แล้วจิต สามารถพัฒนาได้ แน่นอน แต่ต้องควบคู่ด้วย เรียกว่าคุณธรรมความดีด้วยจึงจะเรียกว่าสุดยอด เพราะว่าจิตเนี่ยถ้าหากว่าเราพัฒนาได้แล้วถ้าเราจิตจิตสอนจิตไม่ได้หรือว่าเราสอนจิตไม่เป็นเราก็จะเผลอทำผิดนะครับ
ครับผม
อ่าเพราะว่าการที่เราได้มีโอกาสที่จะพัฒนาจิตเนี่ย เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามีการเรียนจิตตานุภาพกันอีกมากมายใช่ไหมของหลวงพ่อวิริยัง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตตานุภาพก็คือจิตมีอานุภาพถ้าปฏิบัติได้ถ้ารู้ การ ใช้การทำการในสิ่งต่างๆใช่ไหมแต่มันต้องควบคู่ด้วยคุณธรรมนะครับถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องบาปเรื่องบุญให้ดีแล้วก็เราเอาแต่ว่าจิตพัฒนาได้จิตมีอานุภาพทำอะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็อันตรายก็อาจจะ พัฒนาได้จริง แต่สามารถไปนรกได้ได้ง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่เรียกว่าไม่ใฝ่ในเรื่องที่ รู้ว่า บาปมีจริงบุญมีจริง อ่าเพราะว่าถ้าเรียนรู้เนี่ยแต่รู้ว่าแต่ว่าเออจิตมีอานุภาพนะจิต มีโน่นนี่นั่นนะเรียนรู้ รู้แต่ประโยชน์ ถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าพลาดมา เป็นอย่างไร อันนั้นด้วยนะครับต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปอย่ารู้แต่ข้อดีนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าจะบอกอยู่แล้วว่า คุณอนันต์ โทษมหันต์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการเรียนอะไรเราก็ต้องรู้ ข้อดีข้อเสียแล้วก็ต้องรู้ ก่อนอื่นเลยต้องรู้ต้องมั่นใจว่า บาปมีจริงบุญมีจริงต้องเชื่อสุดจิตสุดใจว่าบาปมีจริงบุญมีจริง แล้วค่อยไปเรียนเรื่องพัฒนาพวกนี้แล้วก็จะสุดยอดถ้าไม่งั้นเนี่ย คุณก็อาจจะทำผิดได้ง่าย เพราะอะไรเพราะว่า จิตมันเมื่อรู้ ว่ามีอานุภาพอโน่นนี่นั่นแล้วคุณเอาไปใช้ในทางที่ผิดคุณไปเล่นงานคนที่มีบุญบารมีเข้า คุณไปนรกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปที่สูงไม่ได้เลยนะครับ อืม อันนี้สำคัญครับต้องรู้ว่าคุณอนันต์โทษมหันต์เป็นอย่างไรก่อน อืมเพราะว่าคนเราส่วนมากแล้วจะเรียนรู้ว่า อืมในคุณใช่ไหมแต่ไม่ค่อยจะรับรู้เรื่องโทษมีไหม อืมเพราะคนเราเนี่ย ถ้าเรียนรู้ในเรื่อง แต่เป็นประโยชน์อย่างเดียวไม่รู้ว่ามันจะมีการผิดพลาดหรือว่ามันมีว่ามีการ ข้อ มุมลบมุมบวกแม่นวะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต้องระวังครับเพราะว่าจริงๆแล้ว พัฒนาได้แน่นอน ถ้าพัฒนาไม่ได้ก็คงจะไม่ได้เรียนในเรื่องการจิตตานุภาพจิตตานุภาพก็หมายจิตมีอานุภาพนั่นเองสามารถจิตที่จะใช้ให้มีอานุภาพได้ อืมเมื่อคนที่ถูกพัฒนาแล้วใช่ไม่ใช่
ครับผม
อืมได้เรียนรู้แล้วก็จึงเรียกว่าใช้ได้ แล้วแต่ใช้ได้แต่มันควบคู่ด้วยกันที่เราต้องรู้ว่าบาปบุญคุณโทษ เพราะว่าเราจะเป็นผู้ได้อย่างเดียวไม่ได้ครับ ยิ่งเป็นผู้ให้ก็ยิ่งจะเป็นผู้ได้ครับจริงๆเราต้องให้เป็น ให้เป็นจึงรับเป็นครับ เพราะฉะนั้นนะเหมือนกันครับถ้าเราจะเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องเป็นผู้ที่ให้อภัยเป็น อภัยเสมอมันวะ
ครับ ครับผม
อ่ะแล้วก็พร้อมให้โอกาสผู้น้อย นั่นคือคำว่าผู้ใหญ่ครับ อืมการที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีก็ต้องเรียกว่า ต้องรักษา ใช่ไหมก็ต้องรักษาคุณธรรมความดีด้วยนั่นเองเห็นไหมนี่แหละคือการที่ว่าเรา ต้องเรียนรู้ ว่าการที่เราเป็นอะไรแล้ว หรือเราพัฒนาจิตได้แล้วเนี่ย เราต้องรักษาด้วยนะครับ รักษาคุณงามความดีให้ดี เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็พลาดไปนรกด้วยครับ อย่าคิดว่าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าพัฒนาจิตเนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องเรียกว่าไป อรหันต์กันนะครับใช่ไม่ใช่
ครับผม
เอามาใช้กับบนบนโลกนี้แห่งความเป็นจริงใช่ไหม
ครับ
เพราะคนได้แล้วอาจจะได้เปรียบคนอื่นก็ได้ใช่ไหม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาใช้ในทางที่ ผิดก็ได้หรือว่าโน่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโทษกับตัวเองอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ในการว่าคุณธรรมความดีดีที่สุดครับ พัฒนาจิตได้ ก็ต้องต้องกำกับด้วยบุญครับ แล้วก็กำกับด้วยการที่รู้บาปมีจริงบุญมีจริงลดละเลิกมันออกมาถอยออกมา แล้วก็พยายามสร้างบุญบารมีให้มากขึ้น แล้วผลมันจะออกมา เรียกว่าสวยงามแล้วก็ยาวไปยาวไปตลอด ชีวิตเราแล้วก็ตลอดข้ามภพข้ามชาติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องต้องมาพัฒนาให้เรียกว่าชำระสสางกันจะดีกว่า ชำระสสางให้มันดีพัฒนาให้จิตเนี่ยรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ว่าแล้วแก้ไขให้มันดีรู้ว่าควรต้องทำอย่างไร เพราะว่าการพัฒนาจิตเนี่ยเมื่อพัฒนาได้แล้วเราก็จิตเราจะสูงกว่าคนธรรมดา เมื่อสูงกว่าเราก็อย่าเอาแต่เปรียบเขาเหมือนว่าเอารัดเอาเปรียบเขา
ครับ
มามาเราก็ต้อง สงสารผู้น้อยด้วย เราต้องรู้ว่าอาหิริโอตตัปปะคือความละอายแก่ใจมันวะ
อืม
คือเราต้องรู้ว่าเราได้เปรียบเขามากเกินไปเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่าละอายแก่ใจรู้จักที่จะ พอบ้างหรือว่าให้แบ่งปันกันบ้าง เพราะว่าการได้เปรียบน่ะ มันดีแต่ก็ต้องเมตตาผู้อื่นด้วยใช่ไม่ใช่
ครับผม
นี่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรียนแล้วมันได้เปรียบคนอื่นเราสามารถที่จะโน่นนี่นั่นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเมตตาผู้อื่นด้วยสำคัญครับ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าจะบอกเสมอว่า คุณธรรมความดีหรือการปฏิบัติได้เนี่ย ปฏิบัติได้แล้วเราต้องรู้ว่า คุณอนันต์โทษมหันต์ มีจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำที่พระเจ้าท่านเรียกว่าไม่ให้เราประมาท ให้เราอยู่กับเรียกว่า ปัจจุบัน ที่จะต้องเดินไปข้างหน้า เราไม่ยึดติดอดีต อดีตไม่สำคัญปัจจุบันคือความจริงที่เราจะต้องทำให้มันดี อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังต้อง รักษาจิตของเราเนี่ย ให้อยู่กับคุณธรรมความดีณปัจจุบันนี้ด้วยใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะปัจจุบัน นี้ จะเป็นอย่างไรก็คงต้องรักษาไว้ ตามอัตภาพของเรา ตามเห็นควรของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านจะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเราไปยึดติด ยึดติดเราเรา มีนะที่ว่าบางคน ถามหลวงแม่มาเยอะว่าหลวงแม่ พ่อรอเก้าไปแล้วแล้วทีเนี้ยเราจะอยู่กันยังไงเราประเทศเราล่มสลายโน่นนี่นั่นพูดไปเนาะหลวงแม่บอกไม่ใช่ เราจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคือเราต้องพัฒนาจิตให้สูงขึ้นคือกว้างขึ้น การพัฒนาจิตคือพัฒนาให้มันกว้างขึ้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมีองค์ที่สิบขึ้นมาแล้วเราก็ต้องให้เกียรติและส่งเสริมท่านเป็นกำลังใจให้ท่านและตัวเราเองว่าท่านรอดเรารอดใช่ไหม
ครับผม
ท่านอยู่เราอยู่ เราอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นี่คือการพัฒนาจิตให้อยู่กับปัจจุบัน นะเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าเรียกว่าไปยึดติดอยู่ว่าผู้ที่จากไปแล้วไม่มีไม่มีท่านแล้วเราอยู่ไม่ได้ไม่มีท่านแล้วเราต้องล่มสลายมันไม่ใช่ครับ คุณทำร้ายตัวเองใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
คุณทับถมตัวเอง คุณต้องรู้ว่า คนรุ่นใหม่ย่อมดีกับรุ่นเก่าเสมอมันบอกเพราะว่าการพัฒนามาแล้ว
ครับผม
การมีประสบการณ์มาแล้วต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อเราก็เรียกว่าเป็น ผู้ที่เรียกอยู่ในจิตใจของเราแม่นปะ
ครับ
ไม่ได้จากไปไหนใช่ไหม
ครับ
อยู่ในใจของเราแต่ปัจจุบันนี้ เราต้องเชื่อว่าปัจจุบันนี้ท่านทำได้แม่นบ่
ครับ
เรายังทำได้ใช่ไหม
แม่น
ท่านก็ต้องทำได้อ่าแล้วท่านก็ต้องมีศักยภาพที่จะต้องเดินไปข้างหน้าได้พาเราร่มเย็นเป็นสุขได้เราต้องเชื่อมั่นก่อนครับ นะถ้าเราไม่เชื่อมั่นเราก็เป๋ใช่ไหม อืมถ้าเราเชื่อมั่นสักอย่าง เราก็ปักหลัก เรียกว่าไม่สามารถที่จะเรียกว่าอ่าเป๋ได้หรือไม่ก็เรียกว่าไม่ไม่โน่นไม่นี่ได้ไม่โยกโยแล้วเราก็ตั้งใจทำมาหากินได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเป๋เราทำมาหากินได้ไหม
ครับผม ไม่ได้ครับ
มันวุ่นวายอยู่ใช่ไหม อ่าเราก็เท่ากับทับถมตัวเองทำให้เราเจริญขึ้นไม่ได้เหมือนกับเราไม่ยอมลุกเดินใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเราไม่ลุกเดินมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ เราต้องลุกขึ้นมาเดินแล้วก็สู้ไปด้วยกันครับต้องรู้ว่า ไปพร้อมๆกันได้ อ่าเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะเรียกว่าอยู่กับอดีตได้ตลอดไป ปัจจุบันคือความจริงที่เราจะต้องเรียกว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อ่าเราต้องรู้ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปได้ แล้วของใหม่มันต้องดีกว่าเดิมต้องคิดอย่างนี้ครับ อันนี้คือหลวงแม่ได้กำลังใจจากอ่าจากครูบาอาจารย์เนาะ จากครูบาอาจารย์หลายหลายองค์หรือว่าแม้กระทั่งที่ว่าอ่า ครูบาอาจารย์ที่ได้ล่วงลับไปแล้วท่านก็จะบอกเสมอว่า จงภูมิใจนะลูก แม้ว่าพ่อจากไป ครูบาอาจารย์ทุกองค์เนี่ยจากเราไปแล้วก็จริงแต่ ลูกเป็นคนรุ่นใหม่ พระ ของเก่าเนี่ยเขาอนุรักษ์ ค่ะแต่ของใหม่มันต้องเจ๋งกว่าของเก่านะลูกเพราะอะไรเพราะว่าวิวัฒนาการแล้วพัฒนาแล้วทุกอย่างก้าวไกลเพราะฉะนั้นลูกทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์ทันโน่นทันนี่ลูกอ่ะดีแล้วท่านให้กำลังใจเราเสมอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์รอพึ่งเจ้าอยู่
สาธ
นะ ท่านจะพูดแบบนี้พูดเพื่อให้เรามีกำลังใจใช่ไม่ใช่
ุ ใช่ครับ
อ่ะเราจงภูมิใจว่าพระใหม่ต้องดีกว่าพระเก่า แต่พระเก่านะเขาต้องอนุรักษ์ไว้มันจึงแพงจึงราคาประเมินไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
แต่พระใหม่เนี่ยเราจะต้องเรียกว่ามีคุณภาพมากกว่าเพราะอะไรเพราะถูกพัฒนาแล้วแล้วก็ก้าวไกลทันยุคทันเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเสียใจหรือว่าอย่าน้อยใจหรือว่าอย่าทับถมตัวเอง เราจงสู้ สู้ให้ความอ่าเรียกว่าชัดเจนมันเกิดขึ้น เพื่อให้เรารู้ว่าเรามีศักยภาพ ไม่ใช่ล้าหลัง อ่าเพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนนี่ท่านก็ยังพยายามที่จะให้กำลังใจเราเนี่ย ลูกสู้ได้ลูกทำได้แล้วลูกก็สุดยอด ท่านพูดอย่างนี้ก็เพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ย สู้ได้ใช่ไม่ใช่
ครับผม
ลุกขึ้นเดินอย่างมีกำลังใจใช่ไม่ใช่
ครับ
อืมนั่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็ได้จากกำลังใจจากเรียกว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านคอยส่งเสริมคอยที่ให้พลังตรงนี้ ไม่งั้นเราก็ไม่อยากใช่ไหม ไม่อยากเดินต่อใช่ไหมไม่อยากที่จะโน่นไม่นี่ไม่นี่ยิ่งใครจะมาบอกอู้พนอู้ตายโตนถ้าอย่ามาพูดอย่าอย่าพูดคำว่าสงสารเราหลวงแม่จะพูดเสมอใช่ไหมว่าอย่าทำให้ใครสงสารเรา
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าใครบอกว่าคนคนร้อยคนบอกสงสารน่าสงสารเราน่าสงสารเรากลายเป็นอะไร เรากลายเป็นลูกแง่ใช่ไหม
กลายเป็นคนที่ด้อย
อ่าเรากลายเป็นคนด้อยโอกาสกลายเป็นคนที่จะเรียกว่านอนให้คนช่วยเหลือใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลวงแม่จะบอกทุกคนเสมอว่า อย่า ให้ใครมาบอกว่าเราน่าสงสาร เราจะต้องให้กำลังใจตัวเราเองเราจะต้องลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่ ให้คนอื่นเขามาประคับประคองอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะต้องสู้เราจะต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้เราต้องสู้สู้จนสุดชีวิตที่ทำได้ นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการ ไม่งั้นจะเรียกว่าทหารกล้าของพระเจ้า
ครับผม
ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่านักปฏิบัติคือทหารกล้าของพระเจ้า ต้องสู้ครับแล้วก็จะต้องไม่ ไม่ท้อไม่เหนื่อยไม่ไม่ทุกอย่างต้องไม่ครับแม่นบ่ ไม่อ่อนแอใช่ไหม
ครับ
อ่าแม้ว่าร้องไห้ อ่าแม้ว่าเรายิ่งร้องไห้เรายิ่งแข็งแกร่งครับ นะเพราะหลวงแม่นี่คือเป็นอย่างนั้นด้วยเพราะว่าถ้าหลวงแม่น้ำตาไหลน้ำตาไหลนะข้างในมันยิ่งเข้มแข็งครับ ยิ่งยิ่งยิ่งกว่ายิ่งกว่าไม่ร้องไห้นะครับ ยิ่งกว่าการที่เราจะ สู้ว้อยด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าการร้องไห้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะยิ่งมีพลังข้างในพลังมันมามากเลยครับยิ่งน้ำตาไหลเรายิ่งมีพลังครับ เพราะอะไรสู้ทั้งน้ำตาใช่ไหมสู้ทั้งแม้ว่าเราไม่รู้ว่าจะสู้อย่างไรก็ต้องสู้มันบ่
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือ เลือดนักรบใช่ไหม
ครับผม
อ่าเรารบกับใครเรารบภายในเราเนี่ยแหละครับรบในใจเราเนี่ยไม่ต้องไปรบที่ไหนครับ รบให้มันชนะ เราชนะใจคนเดียวเนี่ย ชนะทั้งโลกได้ใช่ไหมใช่อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราชนะคนทั้งโลกเราก็มีศัตรูทั้งโลกหรอครับแมนบ่ อืมเราชนะคนร้อยคนเราก็มีศัตรูร้อยคนแล้วเพราะฉะนั้น ชนะใจเรานี่แหละครับ ใจเรานี่มาก่อนเลยครับ ใจหรือจิตนั่นเองเป็นประธานถ้าพัฒนาให้สูงพัฒนาให้รู้ว่าเราชนะใจเรา เรา พยายามทำอย่างไร เพราะฉะนั้นคือใครจะอย่างไรไม่เท่ากับเราจะอย่างไร เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเช่นนั้นใช่ไหมเพราะว่าใครทำอย่างไรเขารับผลใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าเราทำอย่างไรนี่สิมันต้องพัฒนา
ครับแมนครับ
แมนบอก เออเราต้องพัฒนาตัวเราให้สูงขึ้น ยังไม่พอต้องพัฒนาจิตให้สูงขึ้นด้วย เพราะว่าจิตเป็นประธานครับท่านประธานนั่งอยู่ข้างในแมนบอก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าพัฒนาจิตเนี่ยคือพัฒนาให้ท่านเป็นนาย เป็นนายที่เรียกว่าสั่งการแมนบอบริหารจัดการได้ โดยที่ร่างกายเนี่ยเป็นบ่าวที่เราต้องวิ่งใส่แมนบอ
ครับผม
เอาเว้ยทำเว้ยแมนบออ่ามันต้อง เป็นบ่าวที่ พร้อม พร้อมเสมอแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติต้องเป็นเช่นนั้นครับเพราะพระเจ้าท่านบอกแล้วว่านักปฏิบัติคือทหารกล้าของพระเจ้าท่านไม่ได้หมายถึงแค่พระนะครับ ท่านหมายถึงนักปฏิบัติทุกคนล่ะครับ ย่อมเป็นทหารกล้าของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นทหารกล้าของพระเจ้าเราจะยอม ไปทำผิดให้มัน เรียกว่าไปนรกกันทำไมเอางี้เนาะอ่าพัฒนาจิตได้แล้วก็สูงขึ้นไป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 แล้วก็เมตตาผู้อื่น โดยที่เรามีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันใช่ไม่ใช่
สาธุ
อ่าไม่จำเป็นต้องมาโอย ต้องโกยกันอย่างเดียวมันว่า
ครับผม
อืม หลวงพ่อโกยกับหลวงอันนี้ก็มันก็เราพากันโกยดีมั้ย
ครับ
ไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือเรา พากันต่อดีครับ เอาดีมาต่อดีเอาดีมาต่อดีทุกคนมีดีกันทุกคนครับเมื่อมีดีแล้วทุกคนก็ เรียกว่าเอาดีนั่นแหละครับ ที่มามาต่อมาเติมกันแล้วพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นจิตที่ มีความสุขจิตที่ ว่างเปล่าจิตที่รู้สึกดี จิตว่างเปล่าบางคนถามบอกว่าจิตว่างเปล่ามันเป็นยังไงล่ะเอาอีกแล้วนะเพราะจิตว่างเปล่าจริงๆแล้วก็จิตให้มันเหมือนกับไปเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม
ครับใช่
เด็กมันมีความว่างเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โกรธแป๊บเดียวใช่ไหม
ครับผม
โกรธแล้วมันละไปแล้วใช่ไหม
ครับ
รู้แล้วละรู้แล้ววางเห็นไหมเป็นเด็กครับ ความว่างเปล่าเหมือนเด็กอ่ะคือเด็กดิมันไม่มานั่งเจ้าคิดเจ้าแค้นใช่ไหม
แม่นครับ
อ่าคือว่างเปล่าไปแล้วเขาลืมไปแล้วใช่ไหม ลืมไปแล้วว่าว่าไม่พอใจเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
แต่แต่คนที่เรียกว่าผู้ใหญ่แล้วเนี่ยจำไว้จำไว้ใช่ไหม
อืม
อ่าจิกไว้แบบมันบ่
ครับผม
นะ อันนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่าความว่างเปล่าก็เปรียบเสมือนกับนั่นแหละดูเด็กๆที่ไร้เดียงสาเด็กๆที่มันโกรธก็คือโกรธไม่พอใจก็คือไม่พอใจไม่พอใจกูไม่พูดอ่ะไม่พอใจไงนะใช่ไหม
ใช่
อ่าเขาจะบอกเลยใช่ไหมเพราะนั่นแหละคือจิตที่ว่างเปล่าจิตที่พูดเลยไม่มีแอบแฝงไม่มีปิดบัง
ครับ
อ่าพูดพูดเลยไม่พูดคือไม่พูดอ่า พอใจนะไม่พอใจนะบอกเลยใช่ไหมอ่าเห็นไหมว่าเด็กมันเป็นเช่นนั้น อ่าเด็กไม่ไม่ไม่ค่อยจะมา อ่าเรียกว่าใช้มัญญา
ครับผม
แต่พอคนโตเนี่ยใช้ใช้มัญญาใช่ไหม
แม่นครับ
โกรธอยู่โกรธมากๆเลยแต่บอกว่าไม่ได้โกรธใช่ไหมอืมแต่ใจนั้นน่ะไม่รู้ว่าฝังไว้เท่าไหร่แม่นบ่
<laughs> ครับ
มาอันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราทำจิตให้บริสุทธิ์ได้เราก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือเกิดดับเกิดดับ มันดับง่ายดับเร็วดับไวแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนอนัตตา เห็นไหม เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจใช่ไหมคนเราอ่ะ
ใช่ครับ
อ่านี่คือพัฒนาให้เราอยู่สม่ำเสมอได้ไหมไม่ได้ครับ ถ้าหากว่า บางคนก็บอกว่าเอาถ้าเกิดว่าเราพัฒนาได้ได้แล้วเนี่ยแสดงว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม ไม่ใช่หรอครับถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยคุณก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสิ
<laughs> ถูกต้อง
โอ้คุณจิตคุณตายไปแล้วมันบ่
ครับ
ร่างกายคุณก็ตายมันบ่จะไม่รู้เย็นรู้หนาวรู้ร้อนมันไม่ใช่หรอครับต้องรู้ครับ รู้แต่มันเกิดดับครับดับได้รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้อยู่รู้ว่าเออควรไม่ควรมันบ้า
ครับผม
นั่นแหละครับไม่ใช่ว่าบอกไม่รู้อะไรเลยแล้วยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอมันไม่ใช่ครับ มันต้องรู้ครับพอใจก็ต้องรู้ไม่พอใจก็ต้องรู้โกรธก็รู้ไม่โกรธก็รู้ครับ มันต้องมีครับมีเกิดดับเพราะว่าการโกรธก็คือมาจากไหนมาจากธาตุไฟครับไฟมันพุ่งขึ้นอ่ามันกระฉูดแล้วครับ สู้ตายมันบ้าเออ ธาตุไฟมาแล้วนี่มันบ้า บ่ยอมแพ้กันเด้อครับเผาเลยเด้มันบ้าเออเพราะฉะนั้นก็คือรู้แต่มันดับง่ายแล้วก็ดับไวกว่า แล้วก็ตัวสติเขามีมาเหมือนว่า
ครับ
พอตัวสติมาปัญญาเกิดอีกแม่นบ้า
ครับ
มันก็จะมีวิธี กันและแก้ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอยู่กับหลวงแม่หลายๆและนานๆมาเนี่ยจะรู้จุดนี้ของหลวงแม่ใช่ไหม
ครับผม
อืมเพราะว่าทุกคนผ่านมาเพราะจริงแล้ว เรื่องใหญ่ก็ให้มันเป็นเรื่องเล็ก อ่าเรื่องเล็กก็ให้มันหายไปเลยอืม อย่าปล่อยไว้ครับ อืมเพราะฉะนั้นน่ะคลื่นเมื่อมันกระทบฝั่งได้มันก็หายไปแม่นบ่
ครับ
อ่าแค่เราหลบซะหน่อยแม่นบ่ เออแล้วก็พยายามทำอย่างไรให้คลื่นนั้นไม่ปะทะถึงก็ต้องเสียหายแม่นบ่ นั่นแหละครับทำอย่างไรเท่านั้นเอง จิตพัฒนาได้แน่นอนแล้วก็เราควรพัฒนาให้สูงแล้วควบคู่ด้วยคุณธรรมความดีรู้ว่ายิ่งต้องทำดีมากขึ้น ยิ่งต้องเมตตาผู้อื่นมากขึ้น ยิ่งต้องให้โอกาสผู้อื่นด้วยเพราะว่า เราอยู่คนเดียวไม่ได้บนโลกใบนี้ เราต้องอยู่ด้วยกัน หลายๆหมู่เหล่าแล้วก็หลายๆเรียกว่าระดับชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นชั้นไหนก็ดีหมดแม่นว่าแต่แค่ว่าเราจูนใส่กัน เป็นชั้นไหนก็สามารถที่จะโยงใยกันเป็นเครือข่ายได้แม่นบ่
ครับผม
ทำให้เราแบบเป็นตาข่ายที่ ตันเรียกว่าหนาแน่นตาข่ายที่หนาแน่นตาข่ายที่เหนียวแน่นแม่นบ่ ทำให้เราสามารถที่จะ ทำให้ชาติเจริญได้ ชาติคือตัวเราทุกคนล่ะครับคือกำลังของชาติแล้วเราทุกคนก็เป็นกำลังของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นกำลังของพงเผ่าของทุกคนแม่นบ่ทุกคนคือชาติไทยแม่นบ่ สัญชาติไทยแม่นบ่เพราะฉะนั้นจงภูมิใจที่เราต้องเจริญไว้ซึ่งชาติไทยของเราให้เรามีความสุขแล้วก็เจริญ เรื่อยๆขึ้นไปแล้วก็จิตของเราก็ต้องสูงขึ้นไปด้วยอย่าไหลลงไปข้างล่างเพราะว่าเมื่อถึงที่สุดเราต้องพัฒนาก็คือสวนกระแสครับไม่ได้ตามกระแสเพราะว่าตามกระแสนั้นไป ลงที่ต่ำ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาได้แน่นอนถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะรู้แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้ค่อยรู้ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าจริงๆแล้วจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้เนี่ยเรื่องจริงครับแล้วก็มีจริงถ้าเราปฏิบัติได้เราจะรู้ว่าจิตกับกายเนี่ยมันแยกกันได้จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแน่นอนครับ ร่างกายนี้สามารถที่จะทำอะไรก็ได้แต่จิตเนี่ยเป็นนายที่อยู่ในห้องพิเศษอยู่ในหัวใจของเราเนี่ยแหละครับห้องพิเศษพิเศษเลยครับ แล้วก็ต้องหัวใจก็ต้องเต้นเป็นปกติด้วยไม่งั้นเจ้านายเราไม่เอาครับเจ้านายเราอยู่ไม่ได้เจ้านายเราไม่ไม่ชอบเพราะฉะนั้นน่ะ หัวใจเป็นห้องพิเศษของจิตนะครับเพราะฉะนั้นจิตเป็นนายแน่นอนครับ เป็นนายที่สั่งการบัญชาการทุกอย่างอยู่แต่กายเรานี่แหละต้องเป็นผู้ที่รับใช้ให้ดีแล้วสู้และทำทุกอย่างออกมาจิตจะเป็นผู้เรียกว่า ให้พลัง ภายในของเราเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอเพราะว่าท่านเป็นนายท่านคอยประคับประคองเราอยู่ แต่เราจะรู้หรือไม่รู้แต่เราจะต้องเรียกว่าสร้างบุญกุศลให้จิต หรือให้เจ้านายนะครับเจ้านายไม่มานั่งกินอาหารการกินเหมือนเรานะครับเจ้านายกินบุญครับ เพราะฉะนั้นเราเร่งสร้างให้มากเจ้านายเราก็ยิ่งมีพลังครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมเจ้านายด้วย เจ้านายคือจิตนั่นแหละครับจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นจิตอยู่ในห้องพิเศษที่อยู่ในหัวใจเต้นต้องถูกจังหวะแล้วก็เต้นต้องดีด้วยแล้วก็สูบฉีดเลือดอย่างไปเลี้ยงทุกอนุขุมขนของเราได้อย่างดีเพราะนั้นจิตชอบความสะดวกสบายครับ นะเพราะว่าคำว่านายนั่นเองครับมาฝากไว้นะว่าจิตพัฒนาได้แน่นอนแล้วก็มีอานุภาพที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้อีกมากมายถ้าทุกคนเข้าได้ถึงได้แล้วก็สามารถที่จะต้อง คุณธรรมความดีต้องเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริง แล้วก็ต้องเชื่อว่าทุกอย่างมีจริง แล้วคุณจะรู้ว่าอานุภาพนั้นมีจริงแค่ไหนก็ค่อยดูกันต่อไปเอาฝากไว้ก่อนแค่นี้ก่อนเนาะป่ามาเราก็มาต่อยอดกันให้ได้ให้ดีต่อไปแล้วก็มารับบุญรับบุญรับบุญให้พ้นจากกุศโลบายของมาร ให้ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานทุกท่านเทอญ
สาธุ